สวัสดีค่ะ เชฟเมย์พัฒนันทงทองนะคะ เป็นเจ้าของ Product น้ำพริกส็อกนะคะ ซึ่งอยู่ในภายใต้แบรนด์ของน้ำพริกเชฟเมย์นะคะ วันนี้เมย์ก็เอาน้ำพริกที่เป็นอาหารเหนือพื้นเมืองนะคะ มาผ่านนวัตกรรมการผลิตนะคะ เพื่อที่จะสามารถกำจัด pain point ของน้ำพริกออกไป แล้วก็ทำให้มันสามารถต่อยอดไปในอาหารได้หลากหลายประเภทขึ้นนะคะ สำหรับน้ำพริกส็อกของเมย์นะคะ มันเป็นน้ำพริกที่มีส่วนผสมของน้ำพริกตาแดงกับมะเขือเทศย่างไฟนะคะ จริงๆมันมีชื่อเหนือว่าเป็นน้ำพริกมะเขือส้มจี่นะคะ แต่ว่าคำว่าส็อกเนี่ยเป็นภาษาล้านนานะคะ ซึ่งหมายความว่าเราเอาสากนะคะโขลกไปบนอาหารเบาๆนะคะ ให้มีเสียงเกิดสอกสอกเนี้ยค่ะ คนเมืองเขาก็เลยเรียกน้ำพริกตัวนี้ว่าน้ำพริกส็อกค่ะ เมย์ก็เอาน้ำพริกตัวนี้นะคะมา ผลิตให้อยู่ในรูปแบบของการพกพาที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยค่ะสามารถอยู่ได้หกเดือนถึงหนึ่งปีเลยนะคะสำหรับน้ำพริกตัวนี้โดยที่เวลาที่เราแกะออกมาทานแล้วเนี่ยจะรสชาติเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลยค่ะ ในส่วนของนวัตกรรมที่เมย์เอามาใช้กับน้ำพริกตัวนี้นะคะ มันเริ่มตั้งแต่การผลิตเลยค่ะเอ่อเมย์ใช้เทคนิคในการย่างมะเขือเทศด้วยระบบอินฟราเรดนะคะ ซึ่งจะเป็นระบบที่ให้ความร้อนสูงส่งตรงไปยังวัตถุดิบของเราเลยนะคะทำให้วัตถุดิบของเราอ่ะไม่ไหม้นะคะ ที่สำคัญคือรสชาติของมะเขือเทศจะคงอยู่และไม่สูญเสียน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราผลิตครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ปริมาณน้ำพริกที่ไม่สูญเสียเนื้อของมะเขือเทศไปมากอะค่ะ การปั่นด้วยระบบสูญญากาศเนี่ยจะทำให้สีของอาหารไม่เปลี่ยนนะคะ รสชาติของอาหารไม่เปลี่ยนเมื่อโดนความร้อนจากใบมีดนะคะ รวมไปถึงขั้นตอนการผลิตแบบพาสเจอไรส์นะคะ เมย์ใช้เทคนิคของการทำอาหารแบบ เอช เอ ซี ซี พี อะค่ะ มาช่วยลดสภาวะการเสี่ยงต่อการเกิดแบคทีเรียระหว่างการประกอบอาหารนะคะ เช่นเวลา ปรุงร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเมย์ก็ช็อกด้วยเครื่อง blast freezer นะคะ ให้มันเย็นจัดทันทีก่อนที่จะเอามาเข้าเครื่อง freeze แบบอัตโนมัตินะคะ เมย์ก็เอามาต่อยอดใหม่โดยการที่สามารถเอาไปทำเป็นซอสหรือว่าเป็น base ของอาหารต่างๆเพิ่มได้อีกนะคะ นั่นหมายความว่านอกจากจะเป็นแค่น้ำพริกในการใช้ข้าวเหนียวจิ้มหรือว่าจิ้มกับพวกหมูทอดไก่ทอดแกงกิมจิตัวนี้นะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็นซอสสปาเกตตี้อะไรเงี้ยได้หลากหลายค่ะ ก็คือทำให้ช่องทางในการขายมันมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเวลาทานน้ำพริกจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะล้าสมัยไปแล้วนะคะ เราก็เลยเอามาให้มันแบบ ปรับให้มันดูทันสมัยขึ้น และที่สำคัญคือยุคของการเดินทางช่วงนี้เนี่ยเมย์มองว่าการที่เมย์ได้เคยใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมานานนะคะ ได้หลายประเทศด้วยเนี่ยเวลาเราไปอยู่ต่างประเทศนานๆเนี่ยเราจะคิดถึงอาหารไทย การที่จะทำอาหารไทยขึ้นมาสักจานหนึ่งทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องยากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสะดวก โดยเฉพาะที่เราไม่มีครัวทำเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าการพกอันนี้ติดตัวไปเหมือนมีมาม่าเหมือนมีน้ำพริกเผาแม่ประนอมติดไปด้วยทุกที่เนี่ยมันก็จะทำให้เราหายคิดถึงบ้านได้นะคะ วางแผนการตลาดหลังจากที่เข้าโครงการนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขยายช่องทางในการขายทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือแฟนเพจของน้ำพริกเชฟเมย์เองนะคะ แล้วก็จะมีการเพิ่ม Product ขึ้นมาอีก สอง ตัวค่ะ จะเป็นน้ำพริกที่รู้จักกันอยู่แล้วก็คือน้ำพริกหนุ่มนะคะ แต่ว่าจะเอามาทำในรูปแบบใหม่ในรูปแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องลองติดตามกันดู แล้วก็จะมีน้ำพริกถั่วเน่าค่ะ ซึ่งน้ำพริกถั่วเน่าที่เมย์เลือกมาเนี่ยเพราะว่าเมย์อยากจะ สืบสานภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะในการผลิตถั่วเน่าก็คือถั่วเหลืองหมักนะคะเหมือนนัตโตะของญี่ปุ่นนะคะให้มัน สามารถ คงอยู่ได้ไปอีกนานนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครต่อยอดเนี่ย ภูมิปัญญาตรงนี้มันก็จะเลือนหายไปอะค่ะไม่อยากให้มันมีเหมือนการทำกิมจิเหมือนการทำนัตโตะของญี่ปุ่นที่มีต่อเนื่องมาถึงเป็นพันๆปีอย่างเงี้ยค่ะให้มันยังคงอยู่ ขยายไป บี ทู บี บี ทู ซี ทุกช่องทางเลยนะคะ บี ทู บี เนี่ยก็คือการวางใน Modern Trade นะคะแล้วก็การส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะเพราะเชื่อว่าคนไทยต่างแดนเนี่ยแน่นอนว่าต้องอยากทานอาหารไทยที่รสชาติเป็น original นะคะที่สำคัญคือเมย์เป็นเชฟด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเมย์จะใส่ใจทุกๆรายละเอียดในการคิด Product ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเมย์เชื่อว่าเวลาใครก็ตามที่ได้ทานนะซองนี้จะมีความรู้สึกเหมือนว่าเชฟเมย์ไปทำอาหารให้ทาน